นะครับนี่พุร้อนจริงๆนะครับ สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับนะฮะแล้วก็ เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย ซื้อ เครื่องดื่ม และเราก็จะเดินทางกันต่อไป เราจะไปต้มไข่ดำ
นะจ๊ะ
ไข่ดำ
ไข่ดำ
ไม่มีนะฮะไข่ธรรมดา ไข่ดำที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแม่ค้าขายไข่อยู่ตรงด้านหน้านู้นนะครับใครอยากจะต้มไข่ก็แป๊บเดียว นะก็ได้ทานแล้วเป็นยางมะตูมเชิญครับเชิญครับ
น้ำแร่
โทษโทษ ครับแล้วก็ที่นี่ก็มี น้ำแร่ให้แช่เท้าด้วยนะครับก็ทำเป็นน้ำแร่มีทั้งอุ่นทั้งแบบร้อนนะครับ ใครที่ นั่งรถมานานๆนะครับมาแช่เท้าก็ได้นะครับตรงนี้ฮะ อันนี้กลุ่มที่เดินทางมาด้วยกันนะครับก็มาพักแช่เท้ากันครับผม
ต้ม20 บาท พลาสติกไหม
ไข่ที่ลอยนี่คือไม่มี
มันไข่มันแตกที่แต่ลมมันเข่าเลยลอย เดินน้ำร้อน
แม่ค้าไข่ทุกฟองนี้แม่ค้ายังไม่เคยต้มมาก่อนเลยใช่ไหม ใช่ไหม5 นาทีนะ